สวัสดีครับ พบกับครูพี่มดกับเพจติวเข้านายสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Tutor นะครับ วันนี้นะครับจะมา สอบถามนะครับมาเยี่ยมนะครับเป็นลูกศิษย์เก่าของ CaptMod Tutor นะครับ ก็พี่อินนะครับเป็นนักเรียน นายสิบนะครับ เป็นนักเรียนนายสิบรุ่นที่เท่าไหร่นะพี่อิน
24/63ครับ
24/63นะครับ เรา
ทหารปืนใหญ่ครับ
ทหารปืนใหญ่นะครับในเบื้องต้นให้พี่อินแนะนำตัวก่อน
สวัสดีครับพี่ชื่อสิบตรีภานุพงศ์คงเกษมเป็นนักเรียนนายสิบรุ่นที่24เหล่าทหารปืนใหญ่ปัจจุบันรับราชการที่กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่5กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่1ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ วันนี้ก็จะมีคำถามนะครับเป็นคำถามสบายๆนะครับถามประสบการณ์นะครับก็พี่เตรียมคำถามไว้ประมาณ10กว่าข้อนะครับจะถามให้น้องๆได้ เป็นถ่ายทอดเป็นประสบการณ์นะครับโอเคนะครับมาเริ่มต้นด้วยคำถามแรกนะครับ ตอนปีหนึ่งเนี่ยเรียนที่ไหนคือนักเรียนนายสิบเนี่ยเรียนทั้งหมดกี่ปีครับ
เป็น1 ปี 6 เดือนครับ
1 ปี 6 เดือนทีนี้ ระยะเวลาการศึกษาก็คือจะแบ่งเป็น2 part ใช่ไหม
ใช่ครับ
part แรกก็คือเรียนที่ โรงเรียนนายสิบ
โรงเรียนนายสิบ
ที่ศูนย์ราบเนาะ
คือที่โรงเรียนนายสิบที่ประจวบ
ที่ประจวบโอเคครับก็คือเป็นศูนย์การทหารราบใหญ่ก็คือโรงเรียนนายสิบจะอยู่ในนั้น
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับอันนั้นเรียน1 ปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หลังจากนั้นมาเรียนที่ไหนต่อครับ
อีก6 เดือนที่เหลือคือโรงเรียนตามเหล่าสายวิทยาการครับ
อ๋อครับ ตามสายวิทยาการก็คือสมมุติว่าพี่อยู่เหล่าทหารปืนใหญ่อีก6 เดือนก็ต้องมาเรียนที่โรงเรียนทหารปืนใหญ่
ใช่ครับ
ซึ่งตั้งอยู่ที่
โรงเรียนทหารปืนใหญ่จังหวัดลพบุรีครับ
ลพบุรีนะครับโอเคเนาะอันนี้ก็เป็นคำถามแรกนะครับ ทีนี้คำถามที่2นะครับคือสรุปให้เลยก็คือว่านักเรียนนายสิบจะเรียน1 ปี 6 เดือนนะครับก็คือ1 ปีจะอยู่ที่โรงเรียนนายสิบอยู่ที่ศูนย์การทหารราบอยู่ที่ค่ายธนรัตน์นะครับแล้วก็ อีก6 เดือนก็คืออยู่ที่ตามเหล่าสายวิทยาการนะครับซึ่งพี่อินอยู่ปืนใหญ่ก็คือจะเรียนที่ลพบุรีนะครับ คำถามต่อมานะครับ ก่อนที่จะเข้ามาเป็นนักเรียนนายสิบเนี่ยนะครับ พี่อินจบอะไรมาก่อนนะจบการศึกษา
อ๋อผมเรียนวิทยาลัยเทคนิคลพบุรีครับ
เป็นปวชหรือปวส
ทั้งปวชครับ
ปวช
ครับ
แล้วก็มา
เรียนต่อปวสครับ
อ๋อคือจบปวสใช่ไหมคือตอนที่พี่อินจบปวสแต่ว่าตอนเรียนปวชเนี่ยคือเรียนรดก่อน
ครับ เรียนด้วยครับ
เรียนรดมาก่อนนะครับก็คือ ก็ฝากถึงน้องๆนะใครแบบอยากจะมีคะแนนเพิ่มนะครับก็คืออยากจะให้เรียนรักษาดินแดนด้วยนะครับก็คือเรียนรดตอนเรียนปวชเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มาเรียนปวสนะครับแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือเราก็จะอายุ20
ใช่ครับ
ตอนจบปวสนี่อาจจะเป็นเลนจ์20 21เนาะ
ใช่ครับ
นะครับทีนี้ หลายคนถามมานะครับว่า อายุเท่าไหร่เนื่องจากว่าถ้าเราเรียน แต่ก่อนเนี่ยมันจะรับถึงอายุ22ใช่ไหมครับ
มันคือจะแบ่งเป็นสองอย่างครับพลเรือนจะรับตั้งแต่อายุ
18
18ถึง 22
ถึง 22
รับพลทหารก็ ถึง
18ถึง24
ใช่ครับถึง 24 ครับ
โอเคครับครับก็ในตอนนั้นก็เรา20 20 21นะครับ โอเคครับคำถามต่อไป นะครับ ข้อสอบนักเรียนในสิบยากไหมในตอนที่พี่ยินสอบ
มันเป็นจะบอกว่ายากไหม มันตามธรรมชาติของข้อสอบนะครับมันจะมียากและมีง่าย
ครับ อืม
ขอแค่แบบขอให้รู้แนวข้อสอบมันนะครับ
ครับ
แล้วก็ balance คะแนน ให้มันได้ครับ
อ่า ก็ แต่ตอนพี่ยินสอบเนี่ยวิชามันก็คือ แต่ว่า ปีที่แล้วเนี่ยนะครับปี63เนี่ย เราไป test ร่างกายก่อนเนาะ
ใช่ครับมัน
ใช่ไหมครับ test ร่างกายก่อนนะครับก็พี่เขาร่างกายแข็งแรงนะครับฟิตตอนอยู่กับพี่ก็ฟิตมากนะครับแต่ว่าปีนี้มันคือต้องสอบวิชาการก่อนนะครับ แล้วตอนก่อนที่เข้ามาได้ไปเรียนพิเศษที่ไหน
ก่อน
ไปเรียนกับพี่ใช่ไหมเออครับไปเรียนกับพี่นะครับไปเรียนกับพี่
ใช่ครับเรียนกับพี่ครับ
นะครับแล้วก็ ข้อต่อมานะครับ ช่วยเล่าบรรยากาศคือตอนอยู่ปีหนึ่งเข้าไปเนี่ยฝึกเข้มเนี่ยฝึกเข้มเลยเนี่ยประมาณกี่เดือน
ฝึกเข้มครับช่วงคือจะเรียกว่าเบื้องต้นเลยครับ
ครับ
ฝึก3 เดือนครับ
3 เดือนนะครับ3 เดือนเนาะ นะครับ ฝึก3 เดือนก็คือการคำว่าเข้มเนี่ยคือ ซ่อมได้ตลอด
ใช่ครับ
ซ่อมได้ตลอดแล้วก็ ท่าอะไรโหดสุดท่าไหนโหดสุด
ใช่
ท่าไหนโหดสุดในการซ่อม
สำหรับตัวพี่นะครับ
ครับ
ก็คือจะเรียกว่ากบสวรรค์ก็คือ นั่ง งอเข่าครับแล้วก็กระโดด กระโดดนะครับ
ครับ ปวดเข่า
ใช่ครับ
ปวดเข่านะครับแต่สำหรับตัวพี่นะครับเป็นม้วนหน้านะครับเพราะว่า ซ่อมรับได้ทุกอย่างนะครับแต่ว่าม้วนหน้ามันทำให้พี่เวียนหัวแล้วพี่จะอ้วกนะครับพี่ก็ไปต่อไม่ได้ถ้าม้วนหน้าไกลๆนะครับจากเสาโกนี่ไปถึงโกนู้นเนาะ
อันนี้ ใช่ครับจะขอเสริมว่ากันนี้ก็นี่เหมือนกันครับถ้าวันหน้า
นะครับ แพ้แพ้เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
มันทำให้ คนที่โดนซ่อมมันไม่ได้เหนื่อยครับแต่ว่า มันไม่ไหว <laughs> เพราะว่ามันจะอ้วกนะครับอ่ะโอเคครับ เนื้อหาอ่ะโอเคทีนี้มาลึกลงในเนื้อหาวิชานะครับวิชาตอนอยู่ปีหนึ่งเนี่ยเราจะเรียนวิชาอะไรบ้าง
ปีหนึ่งครับ
ครับ
มันมีวิชา จะแบ่งเป็นหลายวิชาครับวิชาของทหารราบครูทหาร
อืม
แล้วก็วิชาการ
ครับ
พวกอังกฤษเกี่ยวกับทางทหารครับ
ครับ อืม
แล้วก็ผู้นำทางทหารแล้ว
อ่าโอเคครับ
ก็ ยุทธวิธีทหาร
อ่า
ทหารครับ
ครับ โอเค นะครับก็อันนี้จะเป็นวิชาทางทหารแต่ว่าวิชาทาง พวกสายสามัญสายสามัญวิชาการวิชาพื้นฐานใช้คำว่าวิชาพื้นฐานเรียนอะไรบ้างไหม
วิชาการ ถ้าวิชาพื้นฐานนะครับ
อืม
มีวิชาอังกฤษ
ครับ อังกฤษเนาะ คณิตไหม
อันนี้ไม่มีครับสำหรับนักเรียนในสิบ
ภาษาไทยไหม
อันนี้ไม่มีครับ
อ๋ออังกฤษ บัญชีอะไรเรียนไหม
อันนี้ไม่มีครับ
อ๋อ อ่า
แล้วมีวิชาคอม
คอม
คอม มีแค่นี้ครับ
อ๋อประมาณนั้นนะครับก็เป็นวิชาทั่วไปในการที่จะเอามาใช้งานจริงนะครับภาษาอังกฤษก็ใช้นะครับยิ่งเสริมให้นะว่าถ้าใครที่เป็นทหารแล้วได้ภาษาอังกฤษมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับพิเศษมันจะก้าวหน้ากว่าใครนะถ้าได้ภาษาอังกฤษนะครับฝากไว้นะ ต่อไปนะครับ ตอนเลือกเหล่านี่อยู่ปีไหน
เลือกเหล่าครับก็คือ
อ่า
จบปีหนึ่งจะขึ้นปีสองครับ
จบปีหนึ่ง จบปีหนึ่งจะขึ้นปีสองก็คือปีสอง6 เดือนสุดท้าย
ใช่ครับ
ก็คือเลือกตอนนั้น
ใช่ครับ
แล้วเอาคะแนนจากคะแนน สอบเหรอ
ใช่ครับ
คะแนน
คะแนนที่เรียนมาภายในหนึ่งปีครับ
อ่า หนึ่งปี
มาจัดลำดับคะแนนครับ
อ่าโอเค
ว่าคุณได้ลำดับที่เท่าไหร่
อ่า แล้ว เขาก็จะมีให้เลือกลงตามคะแนน
ใช่ครับ
โอเค
ว่าจะเลือกเหล่าไหน
ครับ แล้ว ตอนที่เรียนปีหนึ่งเนี่ยแบ่งเป็นเทอมไหมแบ่งเป็นเหมือนปกติไหมแบ่งเป็นเทอมที่หนึ่งเทอมที่สองไหมครับ
ถ้าถามว่าแบ่งเป็นเทอมไหม
อืม
มันความรู้สึกมันไม่ได้แบ่งกันนะครับ
ไม่ได้แบ่งก็คือเรียนลากมาเลย
ใช่ครับ
ลากมาเลยวันหยุดก็กลับบ้างไม่กลับบ้าง
แต่ส่วนใหญ่สำหรับนักเรียนสิบจะแบ่งกลับเป็นวงรอบอะครับ
เป็นวงรอบนะครับอ๋อเป็นวงรอบเนาะนะครับ
ใช่ครับ มันไม่ได้กลับบ่อยครับ
ครับครับอืม หนึ่งปีเนาะโอเค แสดงว่าเราก็จะใช้คะแนนตอนเรียนปีหนึ่งนะครับในการเลือกนะครับแล้วก็อีกคำถามครับ เงินเดือนตอนปีหนึ่งกับตอน6 เดือนสุดท้ายนี่เท่ากันไหมครับ
ถามว่าเท่ากันไหม
ปีหนึ่งได้ประมาณเท่าไหร่ครับ3,000
อ๋อเงินเดือนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเราเรียนตอนเป็นทหาร
ได้เท่ากันครับ
อ๋อได้เท่ากันจนจาก เข้ามาจนถึงจบเลย
ใช่ครับ
โอเคประมาณ3,000
3,760ครับ
3,760นะครับ3,760อีกคำถามหนึ่งที่คนถามมาก็คือ ตอนเข้าไปเป็นนักเรียนในสิบเนี่ยเสียเงินค่า ค่าเครื่องแต่งกายค่าชุดค่าอะไรไหม
คือให้เรียกว่าง่ายๆคือเป็นค่าเทอมใช่ไหมครับ
จะใช้คำว่าค่าเทอมใช้คำว่าค่าแรกเข้า
อ๋อ
ถูกไหมครับเพราะนักเรียนช่างจะใช้คำว่าค่าแรกเข้า
อ๋อ
เสียไหม
อ๋อสำหรับผมไม่ต้องเสียครับ
ค่าแรกเข้าไม่ต้องเสีย
ใช่ครับ
โอเคสอบได้ก็คือเรียนเลยนะครับแล้วค่าเทอมค่าอะไรก็ไม่ต้องเสีย
ไม่ต้องเสียครับ
ค่าเครื่องแต่งกายก็ไม่ต้องเสีย
ใช่ครับ
ครับทบนี่ดีครับนักเรียนช่างนี่เสียนะครับ นะครับแล้วก็ อีกคำถามครับ อ่ะทีนี้คำถามที่คนถามมาก็คือ ที่ไปเตรียมทหาร ที่ไปจบรไปเตรียมทหารก่อนเนี่ยคือเขาคัดเลือกยังไงครับ มีเกณฑ์ไหมพี่
อ๋อมีครับ
อินพอรู้อ่ะ
ก็คือว่า ก็คือมารุ่นล่าสุดเขามีวิธีคือ1 ใน 200
ครับ
คัดเพื่อไปก็ไปสอบแบบธรรมดาครับ
โอเค1 ใน 200เนี่ยจะคัด คือเรียงคะแนนสมมุติว่านักเรียนในสิบของรุ่นพี่อินนี่มีกี่คนนะ
1,900
1,900เนี่ยก็คือเอา1 ใน 200
ใช่ครับ
1 ใน 200แล้ว1,900เนี่ยตอน1,900เนี่ยเลือกเหล่าหรือยัง
ยังครับ
ยังไม่ได้เลือกใช่ไหมครับอ๋อก็คือเอาลำดับที่1
ใช่ครับ
ถึง 200
ใช่ครับไป
พวกเองมีลำดับ1 ถึง 200เอามาก่อน
ใช่ครับ
เอารายชื่อมาแล้วก็
ไปสอบครับ
ไปสอบโดยใช้ข้อสอบของเตรียมทหารนั่นแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็คัดเอากี่คนนะ
จาก200เหลือมัน80
80เลยเหรอ
80ในการเทสร่างกายครับ
อ๋อ80ร่างกาย แล้วรอบหลุดเข้าไปสุดท้ายเหลือที่
1 ถึง 20 ครับ
1 ถึง 20
ที่ได้ไปเรียนตัวเรียนจริงๆเลยครับ
อ๋อ1 ถึง 20ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคนะครับก็หลายคนนะครับหลายคนที่ตั้งความหวังไว้นะครับหลายคนที่ตั้งความหวังไว้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่สรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะอีกคำถามนะครับ อ๋อมันก็น่าจะ อ่ะทีนี้ เงินเดือนที่จบมาครั้งแรกเราจะเป็นป.1 ขั้น 19ใช่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิด
ใช่ครับ
ป.1 ขั้น 19เงินเดือนอยู่ที่ 10,760ไหม
ใช่ครับ
โอเคนะครับ10,760นะครับแล้วก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับขยับปีละ2ครั้งนะครับอันนี้ก็คือเป็นคำถามที่หลายคนอยากจะรู้เนาะนะครับแล้วก็สิทธิเรื่องของประโยชน์อะไรก็เป็นเหมือนข้าราชการปกตินะครับเบิกอะไรนู่นนี่นั่นนะครับอีกคำถามหนึ่งนะครับ บรรยากาศ บรรยากาศในการเลือกเหล่าตอนจบนี่มันก็ ถือว่าเป็นไปตามปกติก็ไม่มีอะไรหวือหวา
ใช่ครับก็เหมือนก็นั่งลุ้นกันครับว่า
หรือว่าเรา อ๋อลุ้น
ว่า ไอ้นี่ว่าจะเหลือเหล่าของเราไหมเนาะ
อ๋อครับ โอเค อ่ะงั้นก็ มีคำถามอะไร ก็ ฝากอะไรถึงน้องๆที่กำลังจะเตรียมสอบไหมเพราะว่าปีนี้มันเงื่อนไขมันค่อนข้างจะบีบสำหรับเด็กพลเรือนเนื่องจากว่าเขาให้พลทหาร นะครับพลทหาร2,000เนาะ
ใช่ครับ
นะครับพลทหาร2,000แล้วก็พลเรือน จะตีว่า500ก็ไม่ใช่เนื่องจากว่า พวกโรงเรียนพิเศษประชาสงเคราะห์อะไรนู่นนี่นั่นก็อีก125นะครับก็จะเหลือแค่พลเรือนจริงๆก็คือ375 คนที่ต้องสอบแข่งกันนะครับฝากอะไรถึงน้องๆในการเตรียมตัวอ่านหนังสือไหม
สำหรับน้องๆที่มีความฝันอยากจะเป็นทหารนะครับ พี่ก็ขอให้น้องสู้ๆนะครับ ขออย่างเดียวอย่าท้อไปกับมัน
ครับผม โอเคครับพอดีปีนตามจริตเขาพูดไม่ค่อยเก่งนะครับอยู่กับพี่ก็มาหลายเดือนนะครับช่วงที่อยู่ด้วยกันอ่ะ โอเคครับก็ขอฝากไว้เนาะก็ให้น้องๆตั้งใจนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่อยากจะรู้บรรยากาศของ ก่อนเตรียมตัวการเข้าไปเป็นนักเรียนนะครับเงื่อนไขอะไรต่างๆแล้วก็จบมาเป็นยังไงนะครับโอเคเนาะ
พี่มดครับเดี๋ยวขออนุญาตแก้ไขครับ
อ่ะครับผม
ไอ้ที่พี่มดบอกว่าโรงเรียนในสิบมันจะอยู่ค่ายไทยรัฐตอนนี้มันไม่ใช่ขอแก้ไขข้อมูลครับ
อืมอืม
ตอนนี้ มันย้ายออกจากค่ายไทยรัฐมาอยู่ตรงข้างอุทยานราชภัฏครับ
อ้าวเหรอ
ใช่ครับ
โรงเรียนจะมาตั้งอยู่ตรงนั้นเหรอ
ใช่ครับ
เป็นโรงเรียนในสิบเป็นเอกเทศเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ โอเคครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นข้อมูลใหม่เพราะว่า ตัวพี่เองอ่ะไปอบรมในทหารตอนปี55นะครับมันก็ผ่านมาหลายปีแล้วมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับสรุปว่าก็คือมาตั้งอยู่ที่ข้างๆอุทยานราชภัฏ
ใช่ครับ
นะครับอ๋อโอเคครับก็คือ
ใช่ ครับเปลี่ยนจากค่ายไทยรัฐเป็นค่ายโยธินศึกษามหามงกุฎครับ
อ๋อครับโอเคครับโอ้พี่นี่มะพร้าวห้าวมาขายสวนเลยนะครับโอเคนะครับก็เป็นค่าย โยธินมหามงกุฎ ว่าอะไร
โยธินศึกษามหามงกุฎครับ
อ๋อโยธินศึกษามหามงกุฎนะครับก็คือ เขายังใช้คำว่าศูนย์การทหารราบอยู่ไหม
ไม่ครับ
อ๋อ
ก็คือเรียกเป็นเรียกง่ายคือโรงเรียนในสิบครับ
อืม แต่ว่าโรงเรียนในสิบจะแยกออกมาจากค่ายธนรัตน์โดยค่ายธนรัตน์เปลี่ยนชื่อแล้ว
ส่วนค่ายไทยรัฐก็เป็นของศูนย์การทหารราบเหมือนเดิมครับ
ศูนย์การทหารราบเหมือนเดิม
แต่โรงเรียนสิบแยกออกจากค่ายไทยรัฐมาครับ
แยกออก อ๋อครับครับโอเคนะอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่สำหรับพี่นะครับเห็นไหมครับว่าเราจะต้องมีการอัปเดตอยู่ตลอดนะครับตัวพี่เองไม่ได้อัปเดตอะไรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีวิชาพวกสังคมนะที่จะเข้ามาใหม่นะครับสังคม จิตอาสานะครับแล้วก็ พวกศาสตร์พระราชานะครับที่จะเข้ามาใหม่นะยังไงเราก็ต้องอัปเดตนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับน้องที่จะเตรียมตัวสอบนักเรียนในสิบทหารบกนะครับโอเคครับก็ขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ